วันนี้เราจะมาสอนเรื่องการดึงสมาชิกเข้าไปในกลุ่มนะครับ ก่อนอื่นเราก็กดเข้าไปในไลน์ก่อนนะครับไลน์กลุ่ม อย่างเช่นกลุ่มตัวนี้ กลุ่มสร้างรายได้ เราต้องค้นหาอันนั้นก่อนนะครับ ID Line ID Line จะอยู่ที่ตรงนี้ เราเชิญก่อนอันดับแรกเชิญก่อน เชิญไปที่ไหนก็ได้นะครับ ที่ผมมาส่งไปที่ SMS เพื่อที่จะคัดลอกลิงก์ ส่งข้อความ เสร็จแล้วตรงนี้มันจะเป็นลิงก์นะครับใช่ไหมตรงนี้จะเป็นลิงก์ เอาก๊อปตรงนี้เอามาไว้เลยครับใช่ Copy ก๊อปแค่คนนี้อย่างเดียวนะครับ เสร็จแล้วก็ออกมา แล้วเราก็คัดลอกไปไว้ที่อื่นก็ได้ เพราะว่าเดี๋ยวเราจำไม่ได้ ลิงก์ไหนก็ได้ อย่างเช่นผมจะเอาเป็นลิงก์ตัวนี้ เพื่อที่จะเชิญเขาให้เขากดลิงก์เข้าไป ตรงนี้ ก็ทำการวางเลยนะครับ วาง นี่คือลิงก์เข้าเชิญเป็นรายกลุ่มนะครับได้แบบนี้ เสร็จแล้วก็เข้า คลิกเข้าไปเลย อันนี้มันเข้าอยู่แล้วครับ ก็จบแค่นี้ครับ